ครับผมชื่อเด็กชายเตชิตแก้วแสงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรเมศศรีสุขครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปรเมศสนางสิงห์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชนะพลสลามสิงห์ครับ
วันนี้เราจะมาตามหาสัตว์
ตามหาสัตว์
โลกน่ารักครับ
ครับ ครับ
ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ครับ ตามหาสัตว์กันครับ
เอา
ต้องได้ไปตัดต่อเลย เอา
ป่าเลยป่า
ไปเบิ่งป่า เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินนะครับ นี่ครับเขียนน้อยครับคุกเอาไปไม่ได้ นี่นะครับ นี่นะครับผมเจอแล้ว
น้อย
โอ้ยไม่ทันครับ
หัน
นี่นะครับฐานเลี้ยงปลาดุกเราก็จะมาดูปลาดุกนะครับ
เราหาทำไม เราหา
ฮัลโหลปลาดุกอ้าวทำไมไม่มีวะ นี่นะครับ ไป นี่นะครับ เราก็จะมาดู นั่นครับผีเสื้อ นี่นะครับ หวังว่าทุกคนคงไม่เห็นหรอกครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องมีที่ที่ชัดๆ นี่นั่นครับนกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ใช่ครับแล้วผมจะพาไปที่เล่นแข่งกีฬา ของตำบลคำบกอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ นะครับเดิน นำมาเลย ผมก็เป็นตากล้องนะครับเด็กชายธนวัฒน์คงหารครับ วิ่งเลยย่อว่าเสียง นั่นไง คุณเห็นไหม พวกดำๆนั่นน่ะ นั่นครับ ค่อยๆไปนะครับ ดูนะครับโอ้เดี๋ยวผมซูมก่อน ค่อยเดินไปก่อน นั่นครับ ขออภัยในกล้องสายนะ นี่ครับ ขออนุญาตกลับนะครับ นี่ครับ นั่นครับบินไปแล้วครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ ไปดูนกพิราบนะครับว่ามีไหม เอ้ากระเดียววะ ในเฉพาะเขตโรงเรียน ไปอาคาร2นะครับ
เล่นสนามเด็กเล่น
ไปหาสนามเด็กเล่นนะครับ ขออนุญาตนะครับที่อันไหนไม่สุภาพและ อันไหนสุภาพก็ ดูนะครับ นะครับนั่นครับไปครับคนกันนะ นกอันนี้คือมด บินบอกเขาเว้านะต้องเว้าผม เอาพวกนี้นี่ครับสนามเด็กเล่นของเด็กอนุบาลหรือเด็กป.2 ก็นะครับ เด็กเล่น ลำบากจริงๆ แรงเยอะเกิน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมเจอสัตว์ครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ แมลงปอนะครับ แมลงปอโอ้ยคุณมุก บ้า ใช่ครับ โอ้นั่นไงครับแมงม่าโอ้
ผลไม้ป่าด้วยครับ
ผลไม้ป่าครับผีเสื้อ เห็นไหมครับอันเขียวๆและก็ผีเสื้อนะฮะ
ลง
นี่นะครับขอไปเอาแมงม่าลงให้หน่อยให้พวกคุณดูก่อนนะครับ เอาลงมา ไป เอาละครับจังหวะนี้ ดูนะครับดูนะครับ
แมงม่าลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจับเอง
เราก็จะมาดูแมงม่านะครับ
ที่ตรงนี้ของมันมันจะ เจ็บมากนะครับถ้าใครโดน ลักษณะของมันก็ ครับ นี่นะครับ
คล้ายแมลงธรรมดานะครับ
ถือหน่อยครับคุณ มุกถือหน่อย จับตรงนี้นะครับผม
น้ำแข็งมาก
เดี๋ยว
ลักษณะก็จะเป็นสีเขียว ใต้ท้องมันก็จะเป็นสี
นี่นะครับให้คุณมุกแนะนำ
ม่วง และตา
แล้วก็ไปต่อกันเลยนะครับนี่ครับเอาไปด้วยครับสัตว์เลี้ยง เอาไว้นี่ครับเดี๋ยวผมจับโชว์ครับ ยืดจับไว้ดีๆครับ นี่ครับ เอาไปด้วยนะครับก็ทำการ เอาไปด้วย
ยิงครับยิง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  ไปดูกันครับ
เอานะครับ
กันต่อนะครับ
ไม่ใช่ครับเกิดการผสมพันธุ์เอาถือนี่
การผสมพันธุ์กันขึ้นครับ นี่นะครับ
ไป ตามสิ
มันกำลังฆ่ากันอยู่นะฮะ มันกำลังฆ่ากันแบบเมามัน แสดงว่าแถวนี้ต้องมีรังมันอยู่นะฮะ เราก็จะไปกันต่อนะฮะ
ไปกันต่อเลยนะครับ
นะครับ
นี่ครับ นี่
ต่อนะครับ นี่ก็แมงบ้าตัวเดิมนะฮะ เราก็จะไปกันต่อ
นี่ครับธรรมชาติในตำบลคำบกครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ผมตอนที่ผมเจอสัตว์นะครับ รังแตนอีกหนึ่งรังนะครับที่พวกผมเดินมาเพิ่งเจอครับ ประมาณมีอยู่ประมาณ3 เมตรนะครับไปต่อเลยครับ ใช่ครับ ไหนครับ
แตนอีกหนึ่งตัวครับ
ตรงไหนครับ
ในเลยครับ
ข้างมันบอก
ข้างในเลยครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ2 ตัว 3 ตัว
รังแตนอีกหนึ่งรังนะ นี่มันกำลังเอาไปทำรัง กำลังจู่โจม ความ รังของมันไม่รู้นะครับความ
อะไรนะครับ ไม่เห็นครับก็เดินต่อนะครับ นี่ครับก็เดินไปเรื่อยๆว่า
เดินไปเรื่อยๆมันออก
ฉันมาทำอะไร
เราก็จะไปดูต่อนะครับมันต้องที่ได้ แต่ว่าบางตัวก็ไม่น่ารักนะครับ
ดูหนังสักพักแน่เอ๊ะเพื่อนนึงเอ๊ะเป็นหนังเหมยอะตีหนังเหมยอะตีหนังเหมย
ครับ อ้าวเหนื่อยแล้วฮะหนึ่งคน
ต้นโมท
ไปต่อกันนะครับ
ปะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยมึง รีบไป
ปะ
เขาก็ตัดสิ่ง
กระตัดโอ้อะไรอยู่
เราก็จะมาดูกันอีกหนึ่งที่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นป่าขี้เหล็ก
นี่ครับ
แต่ก่อนมันก็เป็นสนามบาสนะฮะ
เฮ้ยกูหาผู้หอนหาผู้อยู่
เฮ้ย กอง
ไหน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 
มันเกือบ
ไหนไม่ใช่ครับ
ให้แมงมาอีกหนึ่งตัวครับ
คุบคุบคุบ เออ
ใส่เปล่าผมบอกดู ใส่ก็ไป หาบ้องใส่ได้บอกพี่กันอ่ะ เป็นแมงมา
กูก็เห็น
แมงมาสีน้ำตาลอีกหนึ่งตัวนะฮะแต่เราหาไม่เจอ
กระปอมนะครับ
นี่ครับนี่ครับลงมาแล้ว
อุตส่าห์เจอกระปอมคุณมุกอะไรจำไม่ได้เสียดาย กิ้งก่าจำไม่ได้ครับเจอกิ้งก่าเวลาจับ
ไม่ได้นะฮะ
ไปดูนกพิราบในหอประชุมลองดูไหมล่ะ เผื่อมันมี ขออนุญาตในเสียงสะท้อนก่อนนะครับขอตัดไปตอนถึงหอประชุมเลยนะครับ
นี่แม่งนะ
ห้าวนะ โอ้ย
เราก็จะมาดูกันนะฮะ
เดี๋ยว เอาละครับเราก็ได้มาถึงแล้วนะ ไม่มีนกสักตัว
แต่วันนี้เงียบกริบเลยนะฮะ